พลังของนายดูสิ
เดอะความเดิม
โอ้ my god ปีศาจเหี้ยแล้วน่ะ
ตอนที่แล้ว
เฮ้ยโอเคลองยิงดู โอ้ เออขอโทษนะ คือปีศาจที่ เออมันจะมีโอกาสได้ ดีๆอ่ะอืม ของแบบดีๆอ่ะแต่ว่า อ่าเออนายโชคร้ายไงนายก็เลย ได้เออแบบนั้นอ่ะ ยิงนัดแรกมันก็ระเบิดเลยเฮีย ละ สีลาย
ข้าวโพดนั้นได้กลายเป็นปีศาจแห่ง
มาตะ
แห่งพลังไฟ เรียบร้อย
ร้อย
อี พี นี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างปีศาจเลื่อยกับปีศาจไฟ
ตัดจบเลย
ไอ้หนู ฝึกนะเราต้องฝึก เอากันนะ ในการ ในการใช้พลังอ่ะ นะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่แน่เฮ้ย แล้วก็ ไฟไปครับ ไฟ นี่แน่เออไฟครับ ไฟไฟไฟอีกไฟอีกก็ต่อยเข้าให้ทีนึง มองเข้าให้เออเจ็บ ถ้าเลือดก็ไม่พอดิก็ซวยแน่ๆเลย อ๋อ ดีนะที่เลือดพออยู่อือ เอาไปโอเค แล้วกูจะมองยังไงวะเนี่ย เฮ้ยฉันรู้สึกเหมือนพลังจะอัปเกรดได้นะ ลองอัปเกรดดูสิ ว้าวเปลี่ยนหัวตอนแปลงร่างเฮ้ แล้วก็ ยิงไฟไปสิครับ เอาเฮ้ยอันนี้มันตีนไฟ ตีนไฟอืมโอ้ขาไฟดีครับ เดนจิ โอเคเฮ้ย อ๋อฮะ ยิงไฟใส่นี่แน่ พลังไฟสุดโหด จะมาแล้ว นี่แน่ เออ สามารถยิงไฟค้างได้แล้ว ได้แล้วโอเคยิงไฟค้างไปสิครับยิงไฟค้าง ยิงไฟค้างสิครับยิงไฟ ค้างสิครับยิงไฟค้างไปสิครับอืม เอาไฟไปกินพลังแห่งไฟเว้ย โอเคขี่ได้แล้วอก แป๊บแป๊บแป๊บดูเหมือนจะบินได้นะ โอเคใช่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  ควบคุมทิศทางไฟได้อยู่เลย เออ เฮ้ยใช้โจมตีได้นะ โอเคโอ้โหบินได้โอ้โห อือหือ โอ้โหโอ้ย โอเคแล้วก็ ยิงไฟไปสิครับ ลองกับคนดิ เฮ้ยนั่นมันตัวเหี้ยอะไรวะ ว่าตัวเหี้ยอะอ้า อืม เฮ้ย โอ้โหชิบหายแล้วกูว่าแล้วมันต้องมาเล่นงานกูแน่ๆนั่นไงกูว่าแล้วโอ้โห อือหือกล้าเตะ ท้องกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เออเหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อ่า นี่แน่ ไฟไปกินเออ นี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาไงแล้ว เลือดไม่พอไอ้แป๊บก่อนที่ เลือดฉันจะหมดเหลือน้อยเกินไป ขอไปล้างตัวแป๊บ ตืดโอ้ my god เลือดกูจะหมดเหลือศูนย์ละอ้ายโอ้ยเรียบร้อย อือหือ เลือดฉันต้องต้องเยอะๆหน่อยแล้วนะเนี่ยฮะ เฮ้ย หนูมาแดกข้าวมะ โอเค เดี๋ยวกำลัง กำลังจะไปกินข้าวโอเค กำลังเดินไป ข้าวโพดเอาพี่ สวยละโอ้โหเลือดกูยิ่งไม่พอไปอีก ข้าวโพด มึงเจอกูมึงยังไม่ตายใช่ไหม ฮะ โอ้โห หลบแบบ The Matrix สิครับ เอาเฮ้ยนั่นเลือดใครวะน่ะเฮ้ยพูดผิดนั่นศพใครวะน่ะเฮ้อ เฮ้อ งั้นกูแดกเลือดมึงเลยแล้วกัน มึงทำเหี้ยอะไรของมึงวะน่ะ เย้ เทเลือดกูพอแล้ว พอ พร้อมยังที่จะต่อสู้ฮะ ฮะ แกก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดา แกมันจะสู้อะไรฉันได้ฮะ ไอ้มนุษย์ธรรมดา เว้ยอ้า เอ๊ะ เดี๋ยวแกเจอฉัน เย้ เฮ้ย เออเอ้ยอะไรแกละไกลแล้วปีศาจ อะไรของแกละ ปีศาจไฟไง ฮะไม่รู้จักเหรอ ปีศาจไฟอ่ะหืม เอาเฮือกปิว เฮียโอ้โห สู้กันฮะ มาไหมฮะ เอาเปล่า นี่ไฟล้วนครับไฟล้วน เอานี่ แม่ย้อย ไฟดิ ไฟ บินก่อนอย่างแรกเลยอือ ฮ่าฮ่า ไฟไป บินงั้นเหรอ ฮึบ เตะก้านคอเขาให้ เตะแล้วก็เตะหน้า เตะเข้าให้ทีนึง ไปเรื่อยนะเว้ย เฮ้ย ร้อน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  เป็นไงอ่า ฮะอ่าฮะ อยากโดนปืนไฟฟาดหน้าไหมล่ะ อยากโว้ยแต่ว่าไม่อยากโดนตอนนี้เว้ย แต่ว่าต้องโดนตอนนี้เว้ยไม่นะเออ ไอ้เหี้ยเด็กเวน เด็กเหี้ยอะไรกูไม่ใช่เด็กโว้ย เฮ้ย เจอมา กลัวไฟอะสิเฮ้ยเหี้ย กลัวไฟอะสิ เฮ้ยกลัวไฟอะสิเฮ้ย สะดุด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 เฉยๆ แค่สะดุดเว้ยอ้าเอ้ย เฮ้ย นี่นะโอ้ย ไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเหี้ยเอ้ยเออ my god ไม่นะเฮ้ย มาเลย โอ้ยปีศาจคาตานะ จัดมาหน่อยทีนึงโอเค โอเคโอเค โอเคไอเด็กเหี้ยมานี่เด็กพ่อไอ้เหี้ย ไอ้คาตานะไอ้เวนไอ้เจอ เจอความร้อนระดับแม็กซ์เข้าให้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพลังระเบิดตัวเองระเบิดตัวเองเฮ้ยไม่นะ เฮ้ยไอเด็กเหี้ย ไม่ไหวเลยเว้ยรถเนี่ย อืมมา เปิดไฟทั้งอันทุกอัน เฮ้ยโอ้โห ไม่เนี่ย ดาบแทงก่อนเลย ดาบตรงหัว แทงเออแทงไม่เข้าเลยดิ ฮึบอืม เฮ้ย เด็กเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไฟร้อนเว้ย กลัวไฟหรือเปล่าเนี่ยมึงเนี่ยฮะ ไม่นะเฮ้ยเด็กเหี้ย เด็กพ่อไอ้เหี้ยทำไมพวกมึงชอบเรียกกูว่าเด็กเหี้ยวะ ไม่ได้เป็นเด็กเว้ย มึงเป็นเด็กต่างหากเว้ย เจอดาบลอบสังหารเฮ้ย ไอ้เหี้ย เออ โอเค อยู่แค่นี้ เฮือ เฮือ เลือดกูหมดเลือดกูหมดเลือดก่อนที่เลือดกูจะหมด กูขอใช้ท่าไม้ตายก่อน I am the ท่าไม้ตาย เฮ้ยปืนพลัง สีฟ้าไฟ เอาไปกินท่าไม้ตายเฮือเฮ้ย เฮ้ย อือเฮือ ชิบหายเลือดกูหมดเหี้ย สวยละไอ้เหี้ย สวยละโอ้ยจริงๆก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาสินะ สู้กันสักทีนึง อืม โอเคเป็นนักล่าปีศาจใช่ไหมใครก็เป็นปีศาจทำไมพวกนักล่าปีศาจมันมา ล่า แกล่ะน่ะ กูถามหน่อย สัญญากับปีศาจที่ชื่อว่าปีศาจไฟ แต่ว่า เลือดฉันแต่ว่า ถ้าเปิดไฟไว้ตลอด เลือดฉันก็จะลดเป็นน้ำเลย แวบ พูดเหี้ยอะไรเนี่ย เปิดไฟไว้นานๆเลือดมึงลดเป็นน้ำอะไรของมึงเนี่ย ฮะ ฮะ ถามหน่อยกูถามหน่อยเดี๋ยวกูจะฟันหน้าแม่ง เอาเอาเอามึงเอาเหรอมึงเอาเหรอฮะมึงเอาเหรอ ฮะมึงเอาบ่ ไม่ได้เอาแต่ว่ามึงอะเอาป่ะเดี๋ยวดาบแทงทีนึงแม่ง เอาเฮียไอเด็กเฮียเด็กพองอะฮึบจ้ะเฮือ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งแทงกู ไอสัตว์ไอ้เหี้ย ไงเจอดาบไฟเอ้ยแต่ว่าทำไมตัวมึงไม่ไหม้วะน่ะ ฮ่าฮ่าไอ้กระจอกเฮือแต่ว่า เลือดกูลดด้วยความรวดเร็วชิบหายเลยเหี้ย ไอ้เด็กเหี้ย โอ้ย แต่กูไม่ค่อยไหว เอาเหี้ย กูไม่ค่อยไหว เฮ้ย เอ้ย ไอ้เด็กเหี้ย เอ้า เชี่ยปักตูดกูไอ้เหี้ย เด็กเหี้ย ยังไงฉันไม่ยอมหรอกเว้ย พลังปีศาจไฟกับพลังปีศาจ ไฟสีฟ้ามันยังสถิตอยู่ที่กูเว้ยเหี้ยนี่นะเหี้ย เด็กเหี้ยนี่ เหี้ยเอ้ยโอ้ เหี้ยเด็กเหี้ยอะไรของมึงเด็กเหี้ยอะไรของมึงฮะเด็กเหี้ยอะไรของมึงเหี้ย เหี้ยนี่เฮ้ย เจอ เจออะไรเจออะไร เจออะไรเจออะไรครับเจออะไรครับ มึงเจอกูแน่เจออะไรครับมึงเจออันติแน่โอ้โหเฮือ แม่งมาเป็นชุดเลย แม่ย้อยโอ้ย ขอกลับยานก่อนอืม กลับไปดิเว้ยไอ้เลื่อยนั่นก็ด้วย ข่าวหน้ามึงเจอแน่ เฮ้ย เอ้ย ปีศาจคาตนะคาตนะ เราไข่นั่นไม่ได้โอ้ย ผิดหวังกันมากๆเลยนะ ใช่อะ เฮ้ย ฆ่าได้กูจะ เป็นอาหารเย็นเลยเฮ้ยกลับไปเป็นร่างเดิมก่อน มึงอะเอาเฮียยังเหลือหัวไม่เคลียร์ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับท่าน โอเค กูเตะมึงเลยถึง ขวางทางกูเว้ยไอเด็กเฮียเด็กเฮีย อะไรของมึงฮะ ไอสัตว์ <laughs> เด็กเฮียอะไรของมึง แม่ย้อยเฮีย อะไรของมึง กูไม่ได้อะไรห่วย ไอ้เฮียไอ้เวน ไอ้สัตว์นี่ห่วย ไม่ใช่เด็กเหี้ยนะเว้ย คือเด็กดีสัตว์ เหี้ย ไอ้เหี้ย นี่กูหาย เอาเหี้ย เหี้ยก็เหี้ยจริง เคใส่เรียบร้อยแล้ว ก็ไปบังคับยานดิ ว้ยมึงจะรอเหี้ยอะไร ไม่ได้รอเหี้ยอะไรรอมึงแหละอือหือ โอเค มาบังคับยาน อือฮึ อันนี้มันก็ห้าปีผ่านมาแล้วนะ โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้ชิดกูจะต่อย โอ้ย โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย โอเค บังคับยานกดบังคับเอง อ่าฮะ ขอโทษนะที่ฉันทรยศนายรอบนั้นอะไม่เป็นไร ยังไงกูก็ โหเจอไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย เด็กเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ เอ้ยโอ้ย กูเจอคนแฮะ มึงอย่าทำอะไรกู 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 มึงเป็นเมดิกของฝ่ายกู ได้ไหมอืม ไอเด็กเหี้ย มึงไม่เป็น เมดิกฝ่ายกูกูจะโยนมึงลงนะ โอเคไอเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยอะไรของมึงโอ้ชิ ดีนะที่มันไม่ระเบิดเหี้ย อืม โอเคไปแต่งตัว โอเคอีเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยไอ้มึงจะเตะก้านคอแตกแม่ง ไม่ได้อะไรโอเค มีดิกละอืม มาแล้วนะจ๊ะนายเจ้า เตะก้านคอ เตะก้านคอกูทำไมฮะเอาปะมึงเอาปะมึงเห็นตัวกูไหมไอเด็กเปรตอืม อ้าวไอ้เหี้ย โอ้ยกูเจ็บไอ้เหี้ย ขังไว้ วันหนึ่งแม่งจะได้สำนึกไอ้เหี้ย เฮ้ย ไปไปสำรวจข้างล่างนู่นดิ โอเคอีเด็กเหี้ย เด็กเหี้ยพ่อไอ้เหี้ย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรมึง ดูดิเหี้ยดิโอ้โห ผมขอให้ทุกคนเลือกนะครับว่าจะเอาเพลงไหน ระหว่างเพลงซีกหรือว่าเพลงฉากจบของ เกมต่อตอนถึงประตู ร้อยแล้วนะครับอืมสำหรับของอันนี้นะโอเค เด็กเหี้ย ใครมาดู เอ่อคลิปนี้ของผมคนแรกก็เอ่อคอมเมนต์ด้วยนะโอเค ว่าคงน่าจะช้าเกินไปแล้วจบคลิปแค่นี้แหละบ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย.